มาจ้าทุกคนจ๋า เรามาเล่นเกมต่อไปเนาะ เกมต่อไปก็ หวังว่าเราจะโชคดีได้โบนัสเนาะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจ้า เกมที่ข้อยจะเล่นต่อไปนี่ก็คือนี่จ้าทุกคนจ๋า มาลุ้นกัน มาลุ้นโบนัสกัน ข้อยสิใส่เงินไปประมาณ 50 เหรียญเนาะทุกคน ใส่เงินไป 50 เหรียญพอนะฮะ ใส่ละทุกคน ข้อยเล่นเหรียญ 76 เด้อทุกคน หาหม่องเปิดเสียงก่อน เหรียญ 76 เดี๋ยวมาลุ้นกัน เสียงดังๆ ทุกคน ลอง 88 เซนต์เบิ่งกันนะ ลองเบิ่ง 88 เซนต์สิหมานบ่ สิหมาน 88 เซนต์นี่บ่ ลองเล่น 88 เซนต์เบิ่งนะทุกคน ลางเทื่อเฮาเล่นแบบว่า เงินหลายก็บ่แม่นว่าเฮาสิได้เด้ทุกคน เสียงดังเนาะ Come on. Come on money. ขาดเงินหม่องนี้เนาะทุกคน นี่จ้ะทุกคน มาลุ้นกัน เล่นเงินน้อยก็ได้ลุ้นคือกันเด้อทุกคน บ่แม่นว่าบ่ได้ลุ้นเนาะ เอา ข้อยสิได้โบนัส มาลุ้นเด้อทุกคน มาลุ้นนำกัน Come on, double. อยากเห็นโบนัสหั้นนะ บ่แม่นหยังดอก Come on, money. ก็บ่ให้ข้อยแน่เนาะ มันนี่ก็ได้ มาลุ้นกันทุกคน ไปทำแม่ แตกทำแม่โบนัส เบิ่งจ้ะทุกคน มาลุ้นนำกัน ข้อยนึกว่าโบนัสแตก เสียงดังว่าซั่น Come on, โบนัส Money, money, money. ลุ้นว่าซั่นทุกคน Money, money, money. อย่าเลี้ยงไข่ข่อยติล่ะ เกือบแล้วทุกคน Money.
อย่าเลี้ยงไข่ข่อยเด้ มันสิแตกก็บ่แตกเด้ทุกคน มาลุ้นกันเบิ่ง ใกล้แล้ว สิแตกบ่ หรือว่าข่อยต้องใส่เงินอีกบ่ทุกคน มันถึงสิแตกให้ข่อย อยากเห็นโบนัส Come on. เหรียญสุดท้ายเด้นี่ บ่ทันได้เห็นโบนัส ได้โบนัสแล้วทุกคน เห็นโบนัสแล้ว Come on. Come on. เอ้า บ่ได้เห็นหยังล่ะทุกคน Come on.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  Money. Money. Play some more. โบนัส 13 เหรียญจ้ะทุกคน เดี๋ยวข่อยสิเล่น 1 เหรียญ 76 เนาะทุกคน มันสิแตกบ่ Come on. ลางเทื่อเล่นเหรียญ 76 ก็บ่แตกเด้ทุกคน ลางเทื่อเฮาเล่นหลายมันก็บ่แตกเด้ นึกออกบ่ เกมก็ได้ เอาลอง 88 เซนต์อีกดูล่ะ ลอง 88 เซนต์ เกือบแตกแล้วบ่แตก Money. Come on. บ่ยอมแตกทุกคน สิไปเล่นเกมใหม่แล้วเด้นี่บ่ให้โบนัส Come on. โอเคจ้ะทุกคนจ๋า สำหรับเกมนี้เนาะ คือสิบ่ได้โบนัสดอกจ้า เดี๋ยวเฮาไปเล่นเกมต่อไปเนาะ